อันเนี้ย เห็นไหมจับดู ดูความอันเนี้ย ดูความเงา วิธีการรักษาสิวเสี้ยนนะครับ ไม่มีวิธีไหนสามารถรักษาได้ เพราะว่าสิวเสี้ยนมันเป็นสิวที่เกิดขึ้นตลอดเวลา อัน บางคนบอกว่าอันการกดสิวเสี้ยนกดอย่างนี้มันสิหาย บอกเลยว่ามันบ่หายดอก สิวเสี้ยนมันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว วิธีการคือว่าการกระชับรูขุมขนไม่มีเป็นวิธีเดียวที่สามารถช่วยให้สิวเสี้ยนลดลงได้อะมีอยู่วิธีเดียวเลย ซึ่งการกระชับรูขุมขนของแพมก็คือการใช้น้ำเย็น อันนี้คือเป็นที่ดีที่สุดแล้วในการอันเฮ็ดให้รูขุมขนมันเล็กลง เวลาหน้าแบบว่าผิวนี่มันถือความเย็นมันก็รูขุมขนมันก็สิหดลง เพื่อแบบว่ารักษาอุณหภูมิ เพื่อบ่ให้อุณหภูมิมันหายไปจั่งซี้เนี่ยอืมสังเกตว่าเป็นหยังอั่นคนที่ว่าอยู่ในเมืองหนาวเป็นหยังรูขุมขนเขาเจ้าคือน้อยแท้แล้วคนที่เราแบบว่าตากแดดอยู่อั่นตากแดดเฮ็ดงานตากแดดอยู่รูขุมขนคือกว้างแท้จั่งซี้เนี่ยอืมดังนั้นถ้าสมมุติว่าอั่นเราอะมีเวลาอั่นในการกระชับรูขุมขนเราก็ต้องเฮ็ดเป็นประจำแต่ว่าอั่น แพมอะก็ขี้คร้านเฮ็ดนะเอาง่ายๆแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากเราอยากสวยอยากหยังเราก็เราก็ต้องเฮ็ด วิธีการนี้จะช่วยให้รูขุมขนมีความเล็กลงแล้วก็เออเห็นผลได้อะภายในไม่กี่ครั้งนะครับ ก็คือว่าถ้ายิ่งทำยิ่งหน้าเรียบยิ่งหน้าเลิศบอกเลย อันนี้ก็เตรียมน้ำมาแล้ว เนี่ย น้ำอันนี้น้ำใส่น้ำแข็ง อันนี้คือน้ำแข็งนะครับ เนี่ยน้ำแข็ง แพมเอาน้ำแข็งอ่ะเอาน้ำใส่น้ำเออเอาเอาน้ำใส่ในในชามนี่แหละแล้วก็แช่แช่ช่องฟรีซไว้แล้วก็เติมน้ำอีกก็คือในนี้เป็นน้ำเนี่ยอัน คือหลายคนก็จะบอกว่าเอาน้ำแข็งลูบหน้าอย่างนี้เนี่ยอันมันเสียเวลาบ่มันลูบหน้าเนี่ยเสียบ่ได้แล้วบ่ได้หยังดอก นี่ก็เอานี่โลดจะลวกเนี่ย เอาเอาอัน บางคนก็บอกว่าน้ำเย็นจัดน้ำเย็นจัดในตู้เย็นทำไมมันสิมาเย็นอีหยังนี่น้ำแข็งนี่มันเย็นแบบเวอร์ว่างแล้วนี่ลวก แต่ว่าที่นี่หนูก็ได้อันอันนี้แม่นบ่หนูก็ได้อันน้ำแข็งอันน้ำน้ำเย็นจัดเนี่ยเห็นบ่น้ำเย็นจัดเนี่ยโอ้ยเย็นเจี๊ยบเลยเนี่ยเฮาก็เอาหน้าเฮาลงไปเบิ่งวิธีอะ <laughs> เฮาก็เอาหน้าเฮาลงไปได้นี่แม่นบ่ โอ๊ย นี่เฮ็ดจั่งซี้จนหน้ามันชาน่ะทำจนหน้าชาน่ะจนแบบว่า คือแต่มันเย็นนี่คือจะเจ้าเจ้าก็แบบเฮ็ดแบบเฮ็ดแบบเอาจั่งซี้เนี่ย จนแบบเขาทนบ่ไหวน่ะเฮาก็เฮาก็เฮ็ดประมาณเนี่ย คือมันสิได้รูขุมขนน่ะกระชับเฮ็ดให้แบบว่า ผิวเรามันเรียบเนียน เรียบเนียนขึ้นแล้วก็เวลามันโดนคนที่แพ้ง่าย หรือว่าเป็นสิวอะไรอย่างงี้เนี่ย มันก็จะมีมันก็สิบ่เป็นสิว มันก็สิแบบว่า เฮ็ดให้ผิวมันแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็วิธีนี้เป็นวิธีช่วยให้สิวเสี้ยนลดลงเร็วที่สุด ไม่มีวิธีไหนดีเท่านี้ ถึงแม้จะไปกดออกกับหมออ่ะ ก็มันก็ดีเฉพาะตอนกด หรือว่ามันจะดีเฉพาะตอนอยู่กับหมอ สิวเสี้ยนมันไม่มีทางรักษาหายอะ จะไปคลินิกก็ช่วยได้ แต่ว่าก็ช่วยตอนตอนที่เราอยู่คลินิกนั่นแหละ แต่ว่าวิธีการนี้ก็คือว่าดีที่สุด มันไม่มีวิธีไหนดีเท่านี้แล้ว จะใช้ครีมอะไรก็ไม่ได้ช่วย แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าครีมที่มี เดี๋ยวขอเช็ดหน้าก่อน หน้าเปียก อัน หรือว่าครีมอ่ะ ครีมที่มีส่วนผสมของโซเดียมไฮยาลูโรเนตก็จะช่วยได้อะ มี มีสองอย่างก็คือน้ำเย็นกับครีมที่มีส่วนผสมของโซเดียมไฮยาลูโรเนตแบบเข้มข้น แบบเข้มข้นด้วยเดี๋ยว อันแห้งอันนี้เดี๋ยวซูเปอร์เซรั่มเนี่ยเข้มข้นเวอร์ ดังนั้นใช้อันนี้กับซูเปอร์เซรั่มเนี่ยหน้าเนียนกริบบอกเลย แช่น้ำเย็น นี่น้ำแข็งนี่คือแบบเย็นแห้งนะลวกว่าแต่ละเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะนี่ล่ะใส่ไปที่ล่ะเฮาบ่ต้องขี้คร้านบ่ต้องอีหยังแค่เฮ็ดซ้ำนี่นี่เฮ็ดง่ายๆอ่ะอันไปไปหาคลินิกคือซ้ำมันแท้บอกว่าไทยซ้ำเนี่ยขี้เกียจคำค่ะจังซี่เนี่ยเอ้าอีหยังอันนี้คือที่ดีที่สุดดีกว่าอยู่คลินิกอีกบอกเลยแล้วบ่ได้เสียเงินจักบาทแค่เอาน้ำแข็งใส่ในตู้เย็นเนี่ยหน้าเนียนบอกเลยอ่ะหนาวแท้ว่าโอ้เป็นจะเป็นไข่แล้วที่เนี่ยโอ้ยตายละโอ้ยหนาวหนาวแห้งหนาวแห้งนะมันจะเป็นไข่เถอะละโอ้ตายละเย็นนะเนี่ยตบนานเนี่ยบ่หูซึกเลยอ่ะสิบอกโอ้ยอยากงามก็ต้องอดทนแน่ซ้ำอีกนึงแบบไปคลินิกไปยังคือไปก็ดีแท้คือไปเฮ็ดไปเฮ็ดหน้าไปเสริมดังไปเฮ็ดหน้าผากเฮ็ดคางเฮ็ดหยังนั่นคือไปดีแท้บ่เจ็บบ่เฮ็ดซ้ำนี่มันบ่เมื่อยดอกเนาะแม่นบ่โอ้ยหนาวเดี๋ยวขอเช็ดก่อนนะโอ้ยโอ้ยตายละผมผมอืมวิธีนี้แหละเป็นวิธีที่ช่วยรักษาสิวเสี้ยนได้ดีที่สุด สิวเสี้ยนน่ะมันเกิดขึ้นตลอดเวลามันบ่สามารถอันหายไปได้ดอกถ้าสมมุติว่าเราหยุดเฮ็ดแม่นบ่เราหยุดเฮ็ดมื้อเนี่ยอีกสักพักถ้าเรามื้อใดเราบ่เฮ็ดสิวเสี้ยนมันก็กลับมาเด้มันบ่แม่นว่าอันอันเฮ็ดแล้วมันสิแบบนี้เดะมันเป็นมันเป็นอิหยังที่ต้องเฮ็ดอยู่ตลอดเวลาคันซั้นแต่ว่าวิธีการนี้มันก็สิช่วยในเรื่องแบบว่าผิวแบบว่าแบบเขาเอิ้นหยังล่ะมันเฮ็ดให้เลือดฝาดมันขึ้นมาน่ะแบบว่าเฮ็ดให้เลือดมาเลี้ยงผิวได้หลายขึ้นจั่งซี้แหมเพราะมันถูกความเย็นแม่นบ่ มันเฮ็ดให้ผิวเฮาแข็งแรงเฮ็ดให้รูขุมขนกระชับลดเลือนริ้วรอยให้เฮาหน้าเด็กลงนำมันเป็นวิธีเดียว ดังนั้นเวลาเราอาบน้ำหรือว่าล้างหน้าหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยอย่าใช้น้ำอุ่นอย่าใช้น้ำอย่าใช้น้ำร้อนอย่าใช้น้ำร้อนจากฝักบัวน่ะไม่ดีอ่ะ ก็คือใช้นี่แหละเลิศสุดแล้วใช้น้ำเย็นล้างหน้าปกติอ่ะแล้วก็เออพยายามแช่หน้าด้วยน้ำเย็นเป็นประจำ อาทิตย์ละครั้งก็ยังดีอ่ะ แต่ว่าแพมอ่ะขี้เกียจเอาจริงๆใช้เซรั่มใช้เซรั่มตัวเองใช้เซนี่ใช้อันนี้นี่อย่างเดียวนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ แต่ว่าคือคือเฮาแบบว่าอัน งานเฮากับหลายอย่างสิเนาะอืม แต่แต่ว่าถ้าถ้าว่างก็แนะนำสำหรับคนคือแพมอ่ะน่าโอเคแล้วแต่ว่าสำหรับคนที่แบบแพ้ง่ายแพ้หยังสิเนี่ย บางที มันมีช่วงหนึ่งถ้าสมมติว่าแพมอะแพ้น้ำหอมอย่างเงี้ยมันเป็นสิวขึ้นหน้า ใช้อันนี้เนี่ยวันสองวันสิวยุบเลยอย่างเงี้ยแล้วเราก็ใช้บำรุงด้วยคู่กันสิวก็จะหายเร็ว โอ้ยหนาว หนาวแห้งน้ำมูกไหลล่ะเป็นไข้ซะเนาะวันเนี้ย พี่น้อง เดี๋ยวอีกก่อน โอ้ย โอ้ยหนาว คิดดูว่าเย็นขนาดไหนเนี่ยโอ้ยแต่ละ น้ำแข็งยังไม่ละลายเลยเนี่ยโอ้ยแต่ละอุ้ยมือเย็น เฮ้ยเย็นแห้ง น้ำแข็งยังไม่ละลายเลยเนี่ยนี่คิดดูเนี่ย เป็นรูปพระจันทร์ด้วยเนี่ย แต่ว่าบางคนก็จะบอกว่าน้ำแข็งมาลูบหน้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้ยมันสิแล้วบ่มือก็จะก็ยังเย็นซะละมันกันอันนี้มันสิได้บ่เนี่ยเบิ่งดิล่ะมันสิได้บ่ อันนี้น้ำมันเป็นน้ำมันเป็นก็เป็นตัวกลางในการ อันนำพาความร้อนจังซี่เนี่ยอืม นำนำพาความร้อนออกจากผิวนำความเย็นให้มันซึมเข้าไปในรูขุมขนน้ำหยังสิมันก็ได้อยู่ ดังนั้นใช้น้ำใช้น้ำเย็นใช้น้ำเย็นอันนี้แหละดีดีสุดแล้ว อย่าลืมอย่าลืมเฮ็ดเด้อเฮ็ดดูๆจะได้สวยๆโอ้ย หนาวค่ะ อันนี้ก็แช่มาจะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย มาเด้อมาเด้อพอแก้วไม่แก้วไม่ได้ <laughs> หนาว โอ้แฮมเป็นคนแฮมเป็นคนใจใจแข็งอยู่ หนาวหนาวอยู่เด้อเนี่ย หนาว อันนี้คือสำหรับคนที่ว่าแพ้ง่ายอีหลี แต่ว่าคนปกติก็บ่ต้องเฮ็ดเวอร์ปานนี้ก็ได้เด้อแต่จริงๆอันนี้มันสำคัญเด้มันเป็นวิธีเดียวนะที่สามารถให้สิวเสี้ยนมันหายได้อะ ถ้าสมมุติว่าสิใช้สารเคมีก็แบบ บี เอช เอ บ่มันสามารถละลายรูขุมขนได้จั่งซี้เดะแต่มันก็บ่ได้ช่วยให้สิวเสี้ยนมันหายอะเพราะว่า รูขุมขนมันก็ยังอยู่ส่ำเก่าวิธีการเดียวคือลดขนาดของรูขุมขนแล้วต้องทำให้หน้ามันเนียนมันเนียนเรียบมันเนียนแบบเนียนเวอร์น่ะเข้าใจไหม ไปไหนเขาก็บอกว่าเออผิวน้องแพมเนี่ยดูไม่เห็นรูขุมขนเลยแบบว่าหน้าเนียนมากแบบว่า อันนี้ขนาดบ่ได้นอนบ่ได้หยังนะเนี่ย เฮ็ดงานเฮ็ดงานอย่างเดียว เฮ้ยหนาว ถ้าสมมุติว่าเมื่อกี้แช่น้ำเย็นเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราเช็ดหน้าให้แห้งตอนหน้ามาแล้วก็ทาเซรั่มได้เลย ซูเปอร์เซรั่ม โซเดียมไฮยาลูโรเนตในนี้มันจะช่วยให้ผิวเรารูขุมขนเรามันกระชับขึ้น มันไม่ใช่หนาตึง เนี่ยถ้า ถ้าถ้าถ้า แค่นี้เนี่ยให้หนาตึงฟังดูสิคะ ทาข้อนิดนึงเบาๆอ่ะ ประมาณเนี้ยเนี่ย อันนี้คือหน้าสดหน้าสดหน้าแพมทุกคลิปมาจะลงไปหน้าสดบ่เด้อเพราะว่าอั่นบ่อยากแต่งบ่อยากหล่อบ่อยากหยัง ปกติเขาไม่ใช่คนแต่งหน้านะเพราะขี้เกียจ อันใดง่ายๆก็เฮ็ดให้เจ้าล่ะอันใดครีมใส่ง่ายๆนี่ก็ใส่อยู่โตเดียวอันนี้ก็เฮ็ดให้อะ บ่เฮ็ดมาหลายโตดอก บ่เห็นมันขั้นตอนมันยุ่งยากทาทาเซรั่มทาเซรั่มเสร็จแล้วหน้าจะรู้สึกตึงๆนิดนึง เพราะมันจะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันเข้มข้นมาก อืม มันจะค่อยๆยึดเป็นฟิล์มอันเนี้ย เห็นไหมจับดู ดูความอันเนี้ย ดูความเงา อันนี้เนี่ยใช้ดีขาดีอ่ะ โอเคอะถ้าครีมหลายบอหน่ะก็จะรู้สึกตึงๆสักนิดนึง หน้าตึงหน้ากระชับหน้า หน้าดูเด็กหน้าดูเด้งขึ้น แล้วก็เป่าผมทันทีเพราะว่ามันจะได้แห้ง เรื่อยๆก็มีแค่นี้อ่ะ มา มามูกไหล หนาวหลายอ่ะ เป็นไข่ปะนอกมันเดียวจังไรกะสำบายดีอะสวัสดีจ้า